เอายังไงต่อนะฮะโบนัสเกม ซองแดงมานะ ซองแดงมาเน้นๆครับหวานเจี๊ยบ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผม ก็โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมบักหยอง พาปั่นนะครับผมก็วันนี้ทุนหนึ่งร้อยนะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ Fortune Tiger นะครับผมมา Let's go คนดู ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันนะฮะ เอาเฮ้ยเปิดเดียวคนดูมา ช็อตนี้ รู้เรื่องครับผมไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่า <laughs> เต็มจอหรือเปล่าจัดไปหวานเจี๊ยบคนดูช็อตนี้ โอ้โหไอ้เชี่ย หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู โคตรมาครับผม เอาเรื่องกันเลยทีเดียว อู้หูอันนี้แค่เป็นสามบาทนะ แม่งโคตรเอาเลยอะ เบมโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอะครับเพื่อนๆ เชี่ย โคตรสุด ไอ ไอ้ยาเก็บบัก บักชัว มาขนาดนี้ เต็มจอไหม เต็มจอไหมแค่นั้นแหละ คุณสิบอีกดอกครับผม อย่าลืมนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะท่านผู้ชม โคตรสวย เน้นๆกันไปนะครับผม เรื่อยๆนะครับผมไม่รีบนะครับผมท่านผู้ชม สวยอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม มายังไงซองแดง เอาแล้วนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยสำหรับเกม Fortune Tiger นะครับผม มันสุดจริงๆนะ โอเค ถือว่าสวยสิบห้าบาท
Nice.
เอาแล้วครับผม
Yeah.
เอายังไงต่อนะฮะโบนัสเกม ซองแดงมานะ ซองแดงมาเน้นๆครับหวานเจี๊ยบ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผม หดๆไปเลยนะครับผมนะสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็ถือว่า ไม่ได้เล่นนานนะครับผมแต่ยังแตกนะครับผม แต่หลายๆคนก็ว่ามันไม่แตกนะฮะแต่แล้วแต่ช่วงเวลาของเกมด้วยแหละนะครับผมเกมมีได้มีเสียก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตลอดนะครับผมดูนะครับก็ นะฮะอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมใครที่ ชื่นชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับเพราะว่าทุนหนึ่งร้อยผมได้มาแล้ว สองพัน ก็ถือว่าคุ้มนะฮะคนดูนะวันนี้นะคุ้มมากๆเลยนะครับสายทุนน้อยนะเออก็เลิกเลยแล้วกันคลิปนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ